สวัสดีค่ะ พบพ้อกับเม้งแดงชาแนลนะคะพี่น้อง มื้อนี้พามาเฮ็ดงานอยู่โรงเรียนคือเก่าจ้า บ่ได้หาผักกะเดาเนาะค่ะ พักการหาผักกะเดากันจ้า มาทำงานก่อน นี่บ่าวเม้งกำลังมัดฐานอยู่เนาะค่ะ
สวัสดีครับผม ทำงานครับ บ่ได้หาอยากหากินครับ หาเงินครับ
หาเงินก่อน
ช่วงนี้อาจสิหายากครับ บ่มีแนวหา หน้าแล้งเนาะ บ่มีแนวหา หาทำงานก่อนครับผม พอได้เงิน
ห่างหายกันมานานพอสมควร หายหน้าหายตา
บ่ได้ลงไลฟ์ประมาณ 2 อาทิตย์พู้นแล้วล่ะ
แม่น ประมาณนั้นแหละ
ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ หายหน้าหายตาไป
คาแต่ทำงาน กำลังแกะแบบกันอยู่นั่นจ้าพี่น้อง ตอนนี้บ่าวเม้งกำลังเลื่อยไม้เฮ็ดแบบจ้า มาจ้า มาปาดหน้ามันเนาะ ปาดหน้าให้เสมอค่ะ ปาดหน้าให้เสมอค่ะ ให้เรียบๆ เนาะค่ะ เดี๋ยวสิได้เอาเสามาตั้งค่ะ ปาดหน้าให้เสมอค่ะ นี่เทเต็มแล้วเนาะค่ะ เหลือเสาต้นนั้นค่ะ ที่ยังบ่ทันเต็มจ้ะ เป็นไดมันหงะอีกบ่
ย่านมันแตก
ย่านมันแตก บ่าวเม้งย่านแตกเนาะจ้ะ เพราะว่ามันเทหลายไหมจ้ะ
ล็อกคือต้นนั้นเด้
ไป ล็อกก่อน ใกล้สิแล้วแล้วเนาะค่ะ เหลืออีกอยู่หลุมเดียวนี่ละจ้ะ ให้บ่าวเม้งเทให้แล้วค่ะ มื้ออื่นสิได้ไปเทฝั่งนั้นต่อเนาะค่ะ สิได้ถอดแบบไปเนาะค่ะ พอดีแล้วเนาะ เหลือบ่ คือพอดี ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้กันเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วเข้าไปรับชมคลิปหนูแดงกับบ่าวเม้งแหน่เด้อค่ะ เข้าไปเป็นกำลังใจให้หนูแดงให้บ่าวเม้งเด้อจ้าพี่น้องจ้า ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ